โนนจิกซึ่งมีท่านอาจารย์ณภัย เป็นเจ้าวาด ได้นำพาศรัทธาญาติโยมบาสกอุบาสิกา ได้มีการทำบุญ ก่อนเข้าพรรษา ก่อนจะเข้าพรรษา ถวายผ้าอาบน้ำฝน ตามประเพณี ผ้าอาบน้ำฝน ก็ถวายในช่วงก่อนเข้าพรรษา ถวายต้นเทียนถวายธูปเทียน เตรียมเข้าพรรษา นี่วันนี้ก็ วันที่ 10อีกไม่กี่วัน 2-3 วันข้างหน้าก็จะเข้าพรรษาสู่การ เข้าพรรษาของชาวพุทธบริษัท ภิกษุก็อยู่ภายในวัดญาติโยมก็เข้าหาวัดเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมจำศีล หาคุณงามความดี ในช่วงพรรษานี้จะเอาอะไรมาเป็นข้อปฏิบัติชำระล้าง กิเลสมลทินออกจากกายวาจาใจของเรา อย่าเสียโอกาสในช่วง3 เดือน ปีหนึ่งก็มี3 เดือน นี่ชีวิตที่ ทำอะไรมาตลอดทั้งปีเราไม่ได้กำหนด แต่ช่วงพรรษานี้ก็ เป็นช่วงที่ เอา ให้มันเหมือน ฟ้าฝนตกลงมา ชุ่มเย็น ช่วงเข้าพรรษานี่ก็ช่วงเข้า ฤดูฝน ฝนก็ตกทุกวันทุกวัน ฝนตกมาก็เย็น แผ่นดินก็เย็นคนก็เย็นทำไร่ทำนา ทำมาหากิน ถ้าฝนไม่ตกแห้งแล้ง มนุษย์ก็อยู่ยากลำบาก ธรรมะนี่ก็ คล้ายๆกันคนจะอยู่เย็นเป็นสุขด้วยกันนี่ก็ต้อง อาศัยธรรมะ ธรรมะปฏิบัติ ศีลธรรม ศีล 5ศีล 8ศีล 10 ศีล 227อะไรดีๆธรรมะข้อไหนดีเอามาปฏิบัติ สร้างบารมีเราก็จะ บารมีนี่ต้องสร้าง เอา อธิษฐานเอาแล้วก็ อธิษฐานเฉยๆปรารถนาเอาเฉยๆถ้าไม่ทำมันก็ ไม่มีผลสำเร็จ อยู่ที่การปฏิบัติ กิจกรรมวันนี้ปรารภ การทำบุญถวายผ้าและก็ทำบุญอุทิศให้แก่ญาติ ให้ผู้ที่ล่วงลับไปตามธรรมเนียม การทำบุญเป็นการ ล้างบาปเป็นการสะเดาะเคราะห์ เป็นการใช้หนี้ รวมๆกัน ก็เป็นสิ่งที่ การแสดงออกถึงความรู้สึก ถ้าทำให้ผู้ตายก็คิดถึง พ่อแม่ปู่ย่าตายาย เราก็ ไม่มีอะไรนอกจากการทำบุญอุทิศให้ เราก็ทำหน้าที่นี้ ไป สำหรับ การ เครื่องถวายไทยทานนี่นะ อันดอกไม้ธูปเทียน ดอกไม้นี่เป็นของอ่อน เป็นของสวยของงามชาวพุทธเราก็ ดอกไม้นี่เอามาบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ดอกไม้นี่เป็น ตัวแทนของพระสงฆ์ อย่างที่ว่า คุณพระพุทธเจ้า บูชาพระพุทธเจ้า คนของพระธรรมบูชาพระธรรม ของพระสงฆ์ คนของ พระพุทธเจ้าบูชาด้วยอะไรเรามีธูป สามดอกเวลาจุดธูป หมายถึงคุณทั้งสาม กรุณาคุณปัญญาคุณวิสุทธิคุณ แล้วก็ สิ่งที่บูชา พระธรรมก็คือธูปคือเทียน สองเล่ม เทียนหมายถึง ธรรมะของ พระพุทธเจ้าหมายถึงแสงสว่าง ธรรมะคือ ปัญญา ปัญญาคือแสงสว่างแสงสว่างเสมอด้วยปัญญามี อันนี้ก็ พระธรรมหมายถึง เทียนสองเล่มเวลาจุดธูปเทียนนะ พระสงฆ์ก็ดอกไม้ พุ่มดอกไม้มีหลายสีมีสีแดงสีเหลืองสีขาวมารวมกันในแจกัน เอามาร้อยเป็นพวงมาลา มันก็สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย หมายถึงคุณของพระสงฆ์ พระสงฆ์นี้จะมาจาก สถานที่ต่างๆบางคนก็มาจากตระกูลสูงบางคนก็มาจากตระกูลต่ำแต่เข้ามาสู่พระศาสนาก็เคารพพระวินัย ตามอาวุโสภันเตผู้บวชก่อน ก็ต้องเป็นผู้ที่อาวุโสเราถือกันอย่างนี้ ผู้ที่บวชที่หลังภันเตก็ให้กราบเคารพ เชื่อฟัง ผู้ที่บวชก่อน มีการเคารพ คารวะอ่อนน้อมถ่อมตนหมายถึงดอกไม้ ดอกไม้นี่จะเอาเป็นตัวแทนเวลา เราไปไหนไปไหนต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองก็ดอกไม้ เอาดอกไม้ดอกกุหลาบ ดอกมะลิ เอามาต้อนรับกันก็ชื่นใจ หมายถึงแสดงถึงความบริสุทธิ์ใจ ใจดี นี่ ดอกไม้นี่จึงเป็นสิ่งที่ตัวแทน คุณงามความดีการแสดงออก ทำอะไรก็ดอกไม้แม้แต่งาน แต่งแม้แต่งานศพ ศพนี่มันเป็นของไม่สะอาดเนาะ จัดงานศพเอาศพเอาไว้ ในโรงหีบ แต่ส่วนประดับประดาข้างนอกนี่ก็โอ้ยดอกไม้สวย อันนี้คือของตกแต่ง ของตกแต่งดอกไม้นี่ ทีนี้การ เอาดอกไม้เป็นตัวอย่างแล้ว เราจะน้อมจิตน้อมใจของเราเนาะน้อมจิตน้อมใจใจของเรานี่ให้เป็น เหมือนดอกไม้ที่สวยงาม ใจของเรานี้ให้มีน้ำจิตน้ำใจ พูดจาก็ให้เป็นภาษาดอกไม้สื่อสารกันด้วยภาษาดอกไม้อย่าเอาภาษายักษ์ภาษามาร อันธพาล เราก็พูดเป็น มันก็เป็นศีลเป็นธรรมสุภาษิต พูดเป็นธรรมะธรรมโมถ้าพูดไม่เป็นก็ ก่อการ อะไรไม่ดีนะ ทำให้เกิดความเสียหาย พูดออกจากปากแต่พูดออกไปแล้วมันเป็นเจ้าเป็นนายเพราะว่า ถ้าพูดดีโอ้นึกถึงทีหลังก็ สบายใจไม่เป็นโทษไม่เป็นภัย ถ้าพูดอะไรผิดพลาดไปแล้วไม่ยับยั้ง พูดตามอารมณ์ตามชอบใจสะใจ เมื่อหลังจากพูดไปแล้ว มันเป็นนายนึกถึงทีไรก็ กินแหนงแคงใจตัวเอง ดังนั้นก็ ที่ปฏิบัติธรรมนี่ก็ให้สำรวมกายวาจาใจ อย่างนี้ ไม่ให้ทำบาป มีสติมาก่อน เมื่อมีสติแล้วก็จะก่อนจะพูด ก่อนจะพูดก่อนจะทำอะไรคิดก่อนมันควรไม่ควร อันนี้ปัญญามาก่อนสติมาก่อนคนนั้นจะไม่พลาด เป็นคนไม่ประมาท เป็นคนไม่ประมาทรู้ตัวเสมอว่าควรทำอะไร แต่ถ้าคน ไม่ได้ปฏิบัติธรรมะนี่ พูดก็พูดไปตามอารมณ์ไปเรื่อยๆ คิดก็ไม่มีระเบียบพูดก็ไม่มีระเบียบ การกระทำอะไรก็ ไม่มีระเบียบ อันนี้คือคนไม่ปฏิบัติ ในจิตใจหมักหมม เอาแต่ความไม่ดีไว้ในใจความโลภความโกรธความหลงอิจฉาพยาบาท อันนี้คือคนหมักหมม ถ้าคนปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมรักษากายวาจาใจเอาศีลมาปฏิบัติเอาทานมาปฏิบัติให้ทานเพื่อละความโลภรักษาศีลเพื่อละ ความโกรธ ภาวนาเพื่อละความหลง ในช่วงเข้าพรรษานี้นะญาติโยมทั้งหลาย3 เดือนนี้นับถอยหลัง เมื่ออธิษฐานพรรษาแล้ว ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์เข้าพรรษา ในก็อยู่ในสถานที่วัดนี่ไม่เที่ยวไปไหนมาไหน ตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยเจริญ ภาวนาจิตตภาวนาเจริญ สมณธรรม หน้าที่ของพระญาติโยมก็ หาโอกาส เข้าวัดเข้าวาถ้าบางคนมีโอกาส พอจะมาจำศีลแปดมานุ่งขาวอยู่ที่วัด3 เดือนก็ถือว่ากำไรชีวิต ถ้าบางคนไม่มีโอกาส ถึงขนาดนั้นก็ ให้ วันพระ ให้ได้มาวัดแบ่งเวลาหารเวลา อย่าหาว่าจะ อ้างนั้นอ้างนี้ว่าตัวยาก ภารกิจอะไรนี่ ไม่มีความพร้อม เราจะเสียโอกาส วันพระก็ให้ได้มา เรียกว่าหารเวลาให้ตัวเองวัน7 วันครั้งหนึ่งไปวัดนี่ก็เรียกว่าหาร แล้วก็ทุกอย่างเวลาสวดมนต์ไหว้พระทำวัดสวดมนต์อยู่ที่บ้านตัวเองก็ หารให้ด้วยกินข้าวเย็นเสร็จก่อนจะนอน ก็ให้เข้าห้องพระนั่งสมาธิทำวัดสวดมนต์แผ่เมตตา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรตลอดทั้งวันทำมา เอาไปล่วงละเมิดศีลข้อใดบ้างมาทบทวน แล้วก็ มาระลึกได้แล้วก็ ถ้าหากว่ามันมีเรื่องมีราวอะไรมาก็กับเพื่อนกับฝูงอะไร ก็ให้มาทิ้งตรงนั้น เวลาทำวัดสวดมนต์แผ่เมตตาก็ให้ปลง ให้ปล่อยวางตรงนั้น ให้เลิกอย่าเอาให้มันข้ามวันข้ามคืน ผูกอาฆาตพยาบาท จองกรรมจองเวรอะไรไปก็ให้จบ สำหรับวันนั้นนอนหลับสบาย นอนหลับ ก็ฝันดีอย่างนี้นะคน ปฏิบัติธรรมแผ่เมตตา วิธีปฏิบัติของชาวพุทธของเรา ก็ให้ รู้จักหน้าที่อย่างนี้ ก่อนนอน เดี๋ยวทีนี้ เวลานอน ก็เหมือนกับว่าเราตายไป ช่วยระยะสั้นๆนอนเหมือนตายนะ ชีวิตของเรามันสั้น ชีวิตนี้ไม่รู้ว่าจะอยู่ไปถึงวันพรุ่งนี้เรือนนี้ก็ไม่รู้หรอก มันไม่แท่งไม่เที่ยงไม่แน่ไม่นอน นั่นแหละคือเวลา ก่อนนอนก็ทำอะไรให้เสร็จทุกอย่างแล้วก็นอนภาวนานอน นอนก็เป็นการภาวนานะหลับให้คาพุทโธนั่นแหละ แล้วนึกถึงคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอันสูงสุดอยู่ ในชีวิตของเราเป็นประจำ นอนก็ พอหลับไปนะ หลับไปแล้วตื่นขึ้นมาอีกที่หนึ่ง โอ้ยังมีชีวิตอยู่ เรายังไม่ตายเนาะ ยังไม่ตายนี่ก็ถือว่าเกิดชาติใหม่ขึ้นมาอีกวันหนึ่ง ตอนเช้ามาเราจะทำอะไรให้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองบ้างให้แก่สังคม วันนี้เราจะไปทำบุญที่ไหน ตื่นแต่เช้า ทำบุญตักบาตร ทำบุญตักบาตรตอน สายก็ไปวัด ไปอุปถากครูบาอาจารย์ตอนเย็น ก็หาโอกาสเอาอย่างนี้ญาติโยม เอาตัวอย่างที่ดี หลวงปู่จาท่านว่า เอาอย่างกาแต่อย่าเอาอย่างกาเอาอย่างกาแต่อย่าเอาอย่าง เอาอย่างกาอย่าเอาอย่างกา กามันตื่นแต่เช้าไปหากิน ไปตามท้องไร่ท้องนาไปลักขโมยของเขากินนะกามจะมีนิสัยอย่างนั้น แต่มันตื่นแต่เช้านี่ให้เอาตัวอย่างมัน แต่ว่า ถ้ามันไปกามันไปลักไปขโมยเราจะไปเอาตัวอย่างอย่าไปเอาตัวอย่าง เรียกว่าเอาอย่างแต่ว่าอย่าเอาอย่าง เยี่ยงกาอย่างนี้ เราเป็นคนเจ้าไฟศีลไฟธรรมนี่ นักปฏิบัติตื่นแต่เช้าตื่นแต่เช้า ทำวัดสวดมนต์ทำอะไรก็ทำ วันนี้ ก่อนจะเป็นวันใหม่แสงอรุณก็ แสงเงินแสงทองก็ขึ้นมา แสงเงินแสงทองบอกให้รู้ว่าจะมีวันใหม่ อีกไม่นาน ตีสี่ตีห้าก็ อาทิตย์ก็ขึ้นขอบฟ้าสว่างไสว อันนี้เราก็ไปทำมาหากิน มันเป็นอย่างนี้ ไอ้คนที่จะ รุ่งเรืองในศีลในธรรมการปฏิบัติ เอาตัวเองให้รอด ต้องมีทิศทางเป้าหมาย เบื้องต้นให้คบบัณฑิต และเป็นผู้ที่ มีความเห็นถูกต้องสัมมาทิฏฐิอย่างนี้นะ เห็นถูกต้องว่าบาปมีบุญมีสวรรค์นรกมีเชื่อ ในคำสอนพระพุทธเจ้าเชื่อความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามั่นคงในศรัทธาไม่หวั่นไหว อย่างนี้ แล้วก็ปัญญาสัมมาทิฏฐิตัวนี้เนี่ยเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ ต่อไป เป็นเบื้องต้น นี่คือ จุด เริ่มต้นที่จะ ไปสู่ หนทาง เรียกว่าเข้าสู่มรรคผลนิพพานนะ ก็สัมมาทิฏฐิเห็นชอบคือเห็นอริยสัจคือเห็นทุกข์นะ ทุกข์ชีวิตของเรานี่ ถ้าหากว่าเราไม่มาปฏิบัติ ที่จริงท่านให้ตามดูทุกข์ ทุกข์ในการยืนทุกข์ในการเดินการนั่งในการนอน หิวก็หายเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว ทางกายของเรา นั่นก็ปวดหนักปวดเบาอะไรนั่งนานๆก็ มันก็ปวดแข้งปวดขา ทุกข์ทั้งนั้น เห็นธรรมคือเห็นทุกข์ เห็นธรรมคือเห็นทุกข์อริยสัจทุกขังอริยสัจตังต่อไปก็ทุกข์แล้วก็เกิด เกิดได้ก็แก่ได้ก็เจ็บแล้วก็ตายเกิดก็เป็นทุกข์ เจ็บก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์ถ้าเห็นอย่างนี้ ไม่ผิด ถ้าคน ไม่เข้าใจอย่างนี้ปฏิบัติ มันก็ไม่เข้ามาทางอริยมรรคนี่นะ ศีลสมาธิปัญญาเป็นตัวบังคับ แล้วก็ให้ตรวจดูตัวเอง ถ้าหากว่าเราเป็นไข้เราก็ไปหาหมอ ไปหาหมอหมอก็ตรวจเอ็กซเรย์ เป็นโรคตับโรคไตอะไร มันก็รู้นะมาถ้าเป็นโรคทางกาย ถ้าเป็นโรคทางใจของเรานี่ มันเกิดจากอะไรเกิดจาก ทุกข์ขึ้นมาเพราะเราไปทำผิดทำบาปทำชั่วผิดศีลข้อใดข้อหนึ่ง ปานาอทินนากาเมมุสาสุราต้องผิด ก็เป็นเหตุให้ เป็นเวรเป็นภัย ถ้ารักษาศีลได้ก็สุขติงยันติ มีความสุขไม่มีเวรไม่มีภัยมีโภคทรัพย์สมบัติปลอดภัยไม่มีโจรมาลักมาขโมย อันนี้เป็นอริยทรัพย์ของเรานะ มันเป็นของที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ทรัพย์อริยทรัพย์ มันเป็นเหมือนเงาติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ ของที่เรารักหวงแหน รักหวงแหน ที่เราหามามากๆบางคนก็มีมาก จนเหลือกินเหลือใช้ถ้าจะทำให้เป็นประโยชน์ ก่อนที่เราจากไปก็ให้ ขนออก เปรียบว่า เหมือนไฟจะไหม้บ้านของเรานี่นะ ไฟจะไหม้บ้าน โจรจะมาปล้นก่อน ไฟจะไหม้โจรจะปล้นนี่ เรามีทรัพย์สินอะไรอยู่ในบ้านของเรา อย่าประมาทให้ขนออก เมื่อไฟไหม้จริงๆเข้า ไฟก็ไหม้บ้านแต่ไม่ทรัพย์สมบัติเงินทองเราขนออกแล้ว นั่นก็ยังเหลืออยู่ ส่วน อุปมาร่างกายนี้ก็เหมือนกันชีวิตของเราไม่แน่นอนวันหนึ่งก็ต้องเผา วันหนึ่งเราก็ต้องจากโลกนี้ไปทรัพย์สมบัติเอาไปไม่ได้ด้วย ทิ้งไว้ในโลกนี้นี่ให้คิดอย่างนี้ สิ่งที่เราขนออกด้วยการให้ทาน การ มารักษาศีลมาฟังเทศน์ทำบุญอย่างนี้คือขนออก ในที่สุด เราก็เกิดก็แก่ก็เจ็บก็ตายตายเน่าเข้าลงเผาในเมรุ วันนั้นเป็นวันสุดท้ายของทุกคน ไม่เป็นไร บนเรา คือทรัพย์สมบัติเราขนออกหมดแล้วตายแต่ร่างกายเผาแต่ร่างกาย อย่างนี้ บนก็เลยปุญญานิปรโลกัสมิง ปฏิฏฐาโหนติปานินันติ เป็นที่พึ่งไปในภาย ภาคหน้าต่อไปกัลยาณมิตรติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ เราจะคิดว่า ใน ช่วงชีวิตที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ และจะอยู่ไปอีกกี่ปีไม่ทราบ ก็ไม่มีใครรู้ แล้วให้คิด ทำการบ้านให้ตัวเองดูว่าที่เราทำบุญมานี้ ตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบันนี้ได้บุญมากแค่ไหนมากน้อยแค่ไหนถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ถึง 5% ถึง 10% ไหมอย่างนี้นะ คิดเอานี่แหละ ได้ทำบ้าง บางคน ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ก็ ให้รีบทำนะ เพราะว่าชีวิตเป็นของน้อย ถ้าคิดว่าเราทำ ยังไม่พอ ยังไม่พอแก่ความต้องการ ทำบุญนี่ไม่รู้จักอิ่ม ปราชญ์บัณฑิต ท่านไม่รู้จักอิ่มในการทำบุญในทำความดี ถ้าปุถุชนนี่ก็เขาก็จะอ้างว่า ถ้าจะทำบุญให้ทานเขาก็ว่าเนี่ยนะ อันธพาล จะให้ทานกลัวจะยากจน อันธพาลกลัวจะยากจนกลัวจะหมดนะ นี่ คิดอย่างนี้ก็เลยตนีก็เลยไม่กลัวไม่อยากจะให้ทาน เพราะหวงแหนเพราะความตนี กลัวว่าให้ไปแล้วจะหมดนี่คือพวกอันธพาล แต่บัณฑิตชน กลัวจะยากจน จึงขวนขวายในการทำบุญให้ทาน หมายความว่ากลัวถ้าหากว่าเราไม่ทำบุญไว้ชาตินี้ ต่อไปใน ภายภาคหน้าเราจะเป็น คนยากจน ไม่ได้ทำบุญเอาไว้ เกิดมาถ้ามี ชาติหน้าชาติต่อไปก็เกิด มายากเกิดมาจน ไม่สมประกอบ ถ้าอยากรวยก็ให้ทำบุญทำทาน บารมี ถ้าอยากสวยก็รักษาศีลรักษาศีลนี่เป็นคนงามกิริยามารยาท ก็เกิดมาจากอานิสงส์ที่ทำไว้ทุกคนนั่นแหละ สร้างบุญบารมีถ้าอยากมีสติปัญญาก็หมั่นภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรม ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ไม่เสียทีที่ เกิดมาชาตินี้สูญเปล่า ขอฝาก ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันนี้ ทางวัดโนนจิกอาจารย์นภัยเจ้าอาวาสได้ชักชวนพาญาติโยม ได้ทำบุญก่อนเข้าพรรษาอุทิศ ส่วนบุญสนให้แก่บรรพบุรุษชน ที่ล่วงลับไปแล้วส่วนหนึ่งก็ได้ทำบุญถวายผ้าอาบน้ำฝนแก่พระเจ้าผู้สงฆ์ก่อนจะเข้าพรรษา และก็ได้ถวายดอกไม้ธูปเทียนขอขมา คณะ ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระตามขนบธรรมเนียม อันนี้เป็นประเพณีของชาวพุทธของเราทั้งหลายทุกคน ให้มีอยู่ในใจ ถ้าเราช่วยกันปฏิบัติพระพุทธศาสนาอย่างนี้วัดวารามพระเจ้าพระสงฆ์พุทธศาสนาคือความสุขสงบร่มเย็นก็ ยังอยู่ในเมืองไทยเราตลอด ให้สามัคคีกันไว้ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ รักษาพระพุทธศาสนาด้วยการทนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยข้อวัดปฏิบัติ ข้อวัดปฏิบัตินี่ก็คือปฏิปติบูชาด้วย อย่าเอาแต่บุญอย่างเดียว ให้ปฏิบัติสมาธิด้วยสมถะวิปัสสนาด้วย ควบคู่กันไป ปฏิบัติให้เป็นด้วย ขอฝากญาติโยมทั้งหลายทุกคนนะก็คงจะใช้เวลาเพียงเท่านี้ตามสมควรก็ขอให้ทุกท่านทุกคน จงขอให้คุณพระ คุ้มครองปกปักรักษาให้อยู่เย็นเป็นสุขให้อยู่รอดปลอดภัย มีแต่ความสุขความเจริญในศีลในธรรม ในพระพุทธศาสนาจงด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
อ่ะสัพพเนาะ ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวมีวะอิโตทินังเปตานังโอปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัจเมจโตสัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ อาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อาภิวันทนาสิเลสานิจังวุฒาปจายโน จาตารโรธรรมวัฏันเต หา
อายุวันโน
สุขังภาลังอายัญจะโคดักขินาทินา สังฆมิสุปฏิทิตา ทีคารตังหิตายัสสะอัตนาโสอุปกาปติ โสยติธัมโมจายังนิดัสสิโต เอตานะปูชาจกตาโอลาลาภาลัญจาภิกขุนมาโนปฏินังตุมเมหิปุญ
ญังปะ
ตังอนาปกันเต หายุโตภลโทติโรนวันนาโตปฏิภาณโต สุขัสสะทัตตเมทาวิสุขังโสอธิการสติ
อายุงดา
ตวาพลังบันดังสุขันจาปฏิภาณโต เอขายาสวะโหติยถา
ยตุ
ปปัจจติอิเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุ
สัพพ
มังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภาวันตุเต
ขอโอกาสก่อนที่จะโยมจะกราบพระ คือ มีญาติโยม เรียกร้องมาอยากให้ทำโครงการหนึ่งเดียวใจเป็นทาน พระอาจารย์ก็เลยยังไม่ตัดสินใจว่า มันยัง สภาวะโรคระบาดก็ยังไม่ ได้เงียบหายไป แต่มีโครงการหนึ่งที่จะทำให้เราคือ วัดป่าน้ำวุ่น ท่านพระอาจารย์เฉลิมชัย ท่านเทคอนกรีตทางเข้าวัดแล้ว มันยังไม่แล้วเสร็จ ท่านได้ไป100 เมตรแล้วล่ะ ยังเหลืออยู่ประมาณ40 เมตร ใช้งบประมาณปรึกษากับท่านดูว่าขออนุญาตท่านประกาศให้ญาติโยมได้ทราบว่า40 เมตรที่จะใช้ทุนอยู่ประมาณ 50,000 บาท 50,000 บาท ก็เลยมีความคิดว่าปีนี้เราทำเรื่อง เทถนนเข้าวัดป่าน้ำวุ่นร่วมกัน รับจากญาติโยมที่มาร่วมวันนี้รับทราบแล้ว ลองปรึกษาหารือกันดูว่าหรือใครพร้อม มีทรัพย์พร้อมมีกำลังพร้อมจะเดินทางไปที่วัดป่าน้ำวุ่นอำเภอสิรินธร เองก็ได้หรือว่าจะมารวมกัน ไปพร้อมกันพระอาจารย์จะพานำไป จะไปมอบทุนทรัพย์ตรงนี้เพื่อจะให้ท่านได้ เทคอนกรีตได้แล้วเสร็จ ในก่อนเข้าพรรษาหรือว่าในช่วงพรรษาต้นต้นพรรษา และ หลังจาก ตรงนี้ฝากไว้ให้โยมได้ร่วมกันคิด ถ้าเงิน 50,000 คนเดียวมันก็หนัก แต่ถ้าเงิน 50,000 กับคน100 คน200 คนมันก็เป็นเรื่องเบาลงมา เราก็ช่วยกัน อาจารย์อาตมาจะตั้งต้นไว้ที่นี่ ใครจะเริ่มวันบริจาควันนี้เลยก็ได้ แจ้งเจตนาจำนงชัดเจนว่าจะร่วมทำคอนกรีต เข้าวัดป่าน้ำวุ่นท่านพระอาจารย์เฉลิมชัย ก็เลยแจ้งให้ญาติโยมได้รับทราบ 2 ถ้าใคร ทานข้าวเสร็จไม่รีบร้อนจะร่วมปลูกต้นสักทอง75 ต้นร่วมกัน ก็รอสักนิดหนึ่ง ถ้าจะร่วม และเมื่อกราบพระแล้วโยมอย่าเพิ่งลุกจากที่ครูบาอาจารย์จะเดินช่องตรงกลางนี้เพื่อที่จะไปรับอาหารบิณฑบาตบนโต๊ะ และจะได้กราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูสุวรรณโพธิเขต พระอาจารย์หลวงพ่อคำพันธ์ ญาติโยมให้เตรียมสำรับกับข้าวภัตตาหาร มาถวายท่านที่ในศาลาท่านจะรับในศาลา เราทำเพื่อรักษา ธาตุขันธ์ครูบาอาจารย์ผู้มีอายุพรรษาการมีอายุมากแล้วท่านไม่สะดวกในการเดินทาง ก็ ประกาศให้รับทราบร่วมกันเอาต่อไป พากันกราบพระ